สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูวันทนาพาหนูเก่งอีกแล้วนะคะ กับบทอ่านเสริมของบทที่ 5 ค่ะ บทที่ 5 ทำดีอย่าหวั่นไหวนะคะ อันนี้จะอ่านเสริมเรื่องไตร่ตรองก่อนเชื่อค่ะ ไตร่ตรองคืออะไร คือการคิดให้ถี่ถ้วนคิดให้มากๆก่อนที่จะเชื่อนะคะ ทุกคนมักมีสิ่งที่หวัง สิ่งที่พึงปรารถนา ถ้าเรามุ่งมั่นในสิ่งใดแล้ว พยายามปฏิบัติให้ถูกทิศถูกทาง ก็อาจสมปรารถนาได้ ขณะเดินทางไปสู่จุดหมาย สิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญคือความเชื่อ ซึ่งเปรียบเหมือนหางเสือเรือ เปรียบเหมือนพวงมาลัยรถ ถ้ามีความเชื่อในทางที่ผิด ก็อาจเดินทางผิดทิศ ถ้าเดินเบนไปทางขวา หรือเบี่ยงไปทางซ้าย ก็ทำให้เหน็ดเหนื่อย เสียเวลา หรือบางทีต้องสูญเสียสิ่งที่หวัง ดังนิทานคติธรรมเรื่อง พราหมณ์ผู้หนึ่งซื้อแพะมา แล้วแบกขึ้นบ่าเพื่อเดินทางกลับบ้าน ระหว่างทางมีนักเลง3คนอยากได้แพะ จึงออกอุบายให้แต่ละคนแยกกันเดินสวนทางกับพราหมณ์ แล้วพูดให้พราหมณ์ไขว้เขวว่า สัตว์ที่แบกมานั้นเป็นสุนัข ในที่สุดพราหมณ์ก็ทิ้งแพะทำให้นักเลงทั้ง3ได้แพะไป ทำไมพราหมณ์ทิ้งแพะ เพราะพราหมณ์ไม่คิดไตร่ตรอง นักเลง3คนนั้นแยกตัวทำเป็นเหมือนไม่รู้จักกันนะคะ แล้วก็มาหลอกพราหมณ์ว่าแพะที่เขาถืออยู่มันคือสุนัข พอพูดถึง3คน พราหมณ์ก็เชื่อเขาทั้งๆที่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองกำลังถืออยู่มันคือแพะ แสดงว่าพราหมณ์ไม่ได้ไตร่ตรองไว้ก่อน นิทานเรื่องนี้ก็เลยสอนให้รู้ว่า ถ้าเราจะเชื่อสิ่งใดควรคิดไตร่ตรองให้รอบคอบ เพราะบางครั้งอาจถึงจุดหมายช้ากว่าที่ควร หรืออาจสูญเสียสิ่งที่มุ่งหวังไป เหมือนพราหมณ์คนนี้ที่สูญเสียแพะไปเพราะความไม่ไตร่ตรองนะคะ สำหรับวันนี้บทอ่านเสริมเรื่องไตร่ตรองก่อนเชื่อของบทที่ 5 จบลงแล้วนะคะ พบกับครูวันทนาพาหนูเก่งได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ